อาจารย์มีข้อสังเกตอะไรในทางธุรกิจของ ดิไอคอนกรุ๊ป บ้าง เขาเป็นการตลาดแบบตรง เขาเป็นขายตรง หรือว่ามีความเสี่ยงจะเข้าข่ายเป็นแชร์ลูกโซ่ค่ะอาจารย์
จะเข้าข่ายไปเป็นแชร์ลูกโซ่หรือไม่เนี่ยมันคงต้องเริ่มต้นจากการไปดูคำนิยามตามข้อกฎหมายก่อนมันมีข้ออันนึงที่น่าสังเกตเนาะก็คือรายได้เขาจำนวนมากที่เขารายงานออกมาเป็นข้อมูลรายได้อะรายได้เขาว่าสูงมากเลยแต่สต็อกสินค้าเขาว่าอาจจะมีไม่มากถ้ารายได้ของเขาสูงเกินกว่าสต็อกสินค้าที่มันมีเนี่ยมันก็จะเป็นข้อสังเกตได้ชัดเจนเลยค่ะว่าเอ๊ะแล้วรายได้ของเขาหลักๆคืออะไร ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นป้ายโฆษณาที่มีดารามาเป็นพรีเซนเตอร์กันเรียง 5-6 คนอยู่บนทางด่วนเนี่ยแต่ตัวผลิตภัณฑ์เองเนี่ยโดยส่วนตัวนะณดาก็ไม่เคยเห็นเราก็เลยไม่ได้คุ้นเคยกับตัวผลิตภัณฑ์เขาจริงๆว่าเขาขายของอะไร สู่ตลาดแล้วก็ขายอะไรโดยตรงให้กับผู้บริโภคนะคะทางผู้บริหารให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะเข้าใจว่าเขาจะไม่ได้จดทะเบียนเป็นธุรกิจขายตรงนะคะเขาจะจดทะเบียนเป็นตลาดแบบตรงถ้าบอกตรงๆก็คือว่าการจะตีความว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือไม่เนี่ยมันต้องเป็นการดูกันหลายหลายหลายหน่วยงานเลยทีเดียวแล้วถ้าเกิดไปดึงให้คนมาร่วมเครือข่ายเพิ่มขึ้นโดยเอาผลตอบแทนไปเป็นแรงจูงใจเนี่ยอันนี้มันก็จะมีความสุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายตามมาตรา 19 ในพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้
งาน Follow the Future 2024 เปิดขายบัตรแล้ววันนี้ซื้อบัตรได้ที่ Zip Event ข่าวสารที่เราได้ติดตามกันนะคะ
เรียบร้อยเลย
อาจารย์น่าจะได้เห็นข้อมูลของ ดิไอคอนกรุ๊ป มาพอสมควรนะคะ คือถ้าอาจารย์มองธุรกิจของ ดิไอคอนกรุ๊ป แล้วก็สิ่งที่เป็นทั้งพฤติการที่เกิดขึ้นจริงนะคะ มุมมองที่เราได้ฟังจากทางผู้บริหาร และก็ทางผู้เสียหายด้วยนะคะ อาจารย์มีข้อสังเกตอะไรในทางธุรกิจของ ดิไอคอนกรุ๊ป บ้าง เขาเป็นการตลาดแบบตรง เขาเป็นขายตรง หรือว่ามีความเสี่ยงจะเข้าข่ายเป็นแชร์ลูกโซ่ค่ะอาจารย์
ค่ะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆเราตั้งคำถามกันอันดับแรกก่อนว่าเรามีข้อสังเกตอะไรกับบริษัทนี้ต้องบอกก่อนว่าณดาเนี่ยไม่ได้มีความคุ้นเคยอะไรกับบริษัท ดิไอคอน เลย ดิไอคอนกรุ๊ป เลยนะคะในแง่ของตัวผลิตภัณฑ์ต้องบอกก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นเพียงแต่ เป็นป้ายบิลบอร์ดเนอะที่มีการประชาสัมพันธ์โฆษณากันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นป้ายโฆษณาที่มีดารามาเป็นพรีเซนเตอร์กันเรียง 5-6 คนอยู่บนทางด่วนเนี่ยแต่ตัวผลิตภัณฑ์เองเนี่ยโดยส่วนตัวนะณดาก็ไม่เคยเห็นทั้งนั้นจริงก็คือเขาบอกเขาเป็นธุรกิจออนไลน์นะแต่ว่าเราก็ซื้อสินค้าออนไลน์อยู่เยอะเหมือนกันเราก็ไม่เคยเห็นว่าสินค้าของเขาเนี่ยมันเป็นตัวไหนกันบ้างอะไรเงี้ยนะคะเราก็เลยไม่ได้คุ้นเคยกับตัวผลิตภัณฑ์เขาจริงๆว่าเขาขายของอะไร สู่ตลาดแล้วก็ขายอะไรโดยตรงให้กับผู้บริโภคนะคะทีนี้ พอเราเห็นประเด็นตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยมีคำถามเยอะเหมือนกันว่าเอ๊ะหรือว่าเขาเนี่ยเป็นธุรกิจ ที่มีการขายสินค้าขายตรงให้กับทางผู้บริโภคแล้วก็เป็นลักษณะของการมีตัวแทนจำหน่ายซึ่งเราก็จะคุ้นเคยธุรกิจแบบนี้อยู่แล้วนะคะในลักษณะของธุรกิจที่มีการมีตัวแทนจำหน่ายมาขายสินค้าโดยการไปสื่อสารตัวสินค้าให้กับผู้บริโภคได้นะคะซึ่งจริงๆตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเวลาเราพูดคำว่าขายตรงนะคะการตลาดแบบตรงหรือว่า ตัวจะเข้าข่ายไปเป็นแชร์ลูกโซ่หรือไม่เนี่ยมันคงต้องเริ่มต้นจากการไปดูคำนิยามตามข้อกฎหมายก่อนอันนี้ต้องบอกก่อนเพราะว่าทำไมถึงต้องมาดูตามข้อกฎหมายเนื่องจากว่า เวลาเราพูดคำว่าขายตรงคืออะไรเรามีพระราชบัญญัติการขายตรงนะคะและตลาดแบบตรงพ.ศ. 2545เนี่ยกำกับอยู่ซึ่งอันนี้สคบเป็นคนที่ดูแลนะคะเวลาเราจะขึ้นเวลาเราจะจดทะเบียนเนี่ยนะคะ ในการที่จะทำธุรกิจขายตรงเนี่ยเราต้องไปจดทะเบียนกับสคบนะคะเพื่อจะบอกว่าเราจะทำธุรกิจขายตรงแล้วในขายตรงเนี่ยเขาหมายถึงการทำตลาดหรือว่าบริการที่เราจะเป็นขายสินค้าโดยตรงให้กับผู้บริโภคเลยนะคะคือไม่ได้มีการไปผ่านห้างร้านหรือตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือว่าเราจะ นำสินค้าเนี่ยไปนำเสนอให้กับผู้บริโภคนะคะแล้วก็ให้ผู้บริโภคเนี่ยซื้อสินค้ากับเราโดยตรงซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีตัวแทนขายตรงนะคะที่เป็นตัวแทนอิสระหรือว่าเป็นตัวแทนที่ เป็นตัวแทนที่มีการกำหนดเอาไว้นะมีความแตกต่างกันในเรื่องของลักษณะของตัวแทนอยู่เหมือนกันว่าเป็นตัวแทนที่เราจะต้องสต็อกสินค้าไหมหรือว่าเราไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าอันนี้ก็จะมีคำนิยามที่บอกลักษณะแบบนี้เอาไว้ในเรื่องของการขายตรงส่วนการตลาดแบบตรงเนี่ยมันเป็นการทำการตลาดโดยการเอาสินค้าและบริการเนี่ย เน้นของการสื่อสารเวลาพูดคำว่าการตลาดเนี่ยมันหมายถึงการสื่อสารข้อมูลนำเสนอขายสินค้าเนี่ยโดยตรงกับผู้บริโภคซึ่งในปัจจุบันนี้เราก็จะคุ้นเคยกันดีนะคะในเรื่องที่ว่าเราจะทำการตลาดแบบตรงเนี่ยเราจะ ผ่าน การตลาดแบบตรงเนี่ยเป็นการซื้อสินค้าบอกกับผู้บริโภคตรงๆว่าสินค้าตัวนี้มันเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็สื่อสารกับผู้บริโภคซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะมี กฎกลไกอยู่เพราะตอนนี้เรามีแพลตฟอร์มที่เราสามารถสื่อสารโดยตรงกับผู้บริโภคได้หลายแพลตฟอร์มโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแพลตฟอร์มทางออนไลน์นะคะที่เราเห็นกันอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเลยมีคำแตกต่างกันอยู่พอสมควรในเรื่องของการขายตรงกับตลาดแบบตรงแต่เท่าที่ณดาฟังทางผู้บริหารให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะเข้าใจว่าเขาจะไม่ได้จดทะเบียน เป็นธุรกิจขายตรงนะคะเขาจะจดทะเบียนเป็นตลาดแบบตรงเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นอะไรที่เข้าใจจากที่ได้ฟังจากข่าวเลยนะคะเพราะว่าจริงๆว่าข้อมูลตรงนี้เรายังไม่ได้ไปดูในเชิงลึกเลยเป็นฟังจากสัมภาษณ์แท้ๆเลยแล้วก็ฟังจากสคบด้วยเนี่ยเข้าใจว่าสคบเองเนี่ยจะไม่รับจดทะเบียน ขายตรงกับเขาเพราะว่าจริงๆแล้วเงื่อนไขของการเป็นธุรกิจขายตรงเนี่ยอาจจะต้องมีการ บอกให้เห็นว่าจริงๆแล้วโมเดลธุรกิจเนี่ยเป็นอย่างไรแต่ว่าเขาเนี่ยน่าจะไม่ได้จดทะเบียนขายตรงโดยตรงซึ่งอันนี้มันก็จะมีความสุ่มเสี่ยงอยู่ตรงนี้ว่าเอ๊ะถ้าเขาดำเนินธุรกิจไป ไม่สอดคล้องกับที่เขาจดทะเบียนไว้เนี่ยมันก็อาจจะมีความผิดในแง่ของไม่ได้ดำเนินการตามที่ได้จดทะเบียนไว้อันนี้ก็จะมีความเสี่ยงในระดับหนึ่งเหมือนกันภายใต้พรบฉบับนี้นะคะทีนี้ ต้องบอกก่อนว่าตรง พอพูดคำว่าการขายตรงกับตลาดแบบตรงเนี่ยมีพรบกำกับเนาะเราก็มาพูดถึงตัวแชร์ลูกโซ่กัน <laughs> ทีนี้ตัวคำว่าแชร์ลูกโซ่อะค่ะมันมีพระราชกำหนดอยู่ตัวหนึ่งซึ่งจริงออกมานานแล้วถ้าย้อนกลับไปปี 2527 นะพรกฉบับนี้เนี่ย เป็นพรกที่ว่าด้วยในการกู้ยืมเงินนะคะจาก เป็นลักษณะของการฉ้อโกงประชาชนเดี๋ยวลองเอาตัวพรกขึ้นมานิดนึงก็ได้นะคะเดี๋ยวระดาขออนุญาตไปตรงพรกนิดนึงก่อนที่เราจะไปพูดกันถึงคำนิยามของอันนี้เป็นพรบค่ะขอไปอีกสไลด์อีกถัดไปนะคะตัวพรกอีกฉบับหนึ่งเนี่ยนะคะจะเป็นพระราชลงไปอีกสไลด์นึงนะคะขออภัยค่ะ จะมีพรกอีกฉบับหนึ่งไม่มีเหรอคะขอไม่มีพรกอีกฉบับหนึ่งเหรอคะ มันจะมีพรกอยู่ตัวหนึ่งนะคะที่พูดถึงพระราชกำหนดขออภัยนะคะอาจจะไม่ได้อยู่สไลด์โชว์พระราชกำหนดการกู้ยืมที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนค่ะเป็นพระราชเป็นพุทธศักราช2527นะคะซึ่งพรกฉบับนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเป็นพระราชกำหนดที่บอกถึงการกู้ยืมที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนเนี่ยมีตั้งแต่2527แล้วนะคะแล้วก็มีการปรับปรุงแก้ไขทีตอน2534นะคะตรงพรกฉบับนี้เขาให้คำนิยามเอาไว้ว่าหมายความถึงการรับเงินทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดไม่ว่าจะในลักษณะหรือการรับฝากการกู้ยืมการจำหน่ายบัตรหรือสิ่งอื่นใดในการรับเข้าเป็นสมาชิกนะคะแล้วก็รับเข้าร่วมลงทุนแล้วก็รับเข้าร่วมกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งหรือในลักษณะอื่นโดยให้ผู้กู้ยืมเงินเนี่ยหรือบุคคลอื่นเนี่ยจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนซึ่งหรือตกลงว่าจะจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนให้แก่ผู้กู้ยืมเงินคำว่าการกู้ยืมเงินตรงนี้โดยคำนิยามของพรกฉบับนี้เนี่ย มันไม่ได้ครอบคลุมแค่เฉพาะเป็นตัวเงินนะคะแต่เป็นลักษณะของการ รับเข้าเป็นสมาชิกรับเข้าร่วมลงทุนหรือว่ารับเข้าร่วมกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งจริงๆแล้วการขายสินค้าในลักษณะที่เป็นลักษณะของการที่จะบอกว่ามีการจ่ายผลตอบแทนเนี่ยก็เป็นรูปแบบของการ ลักษณะของการเข้าข่ายในคำนิยามของการกู้ยืมตามพรกฉบับนี้เช่นเดียวกันแต่พรกฉบับนี้เนี่ยต้องอธิบายก่อนว่ามันอยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ ถ้าบอกตรงๆก็คือว่าการจะตีความว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือไม่เนี่ยมันต้องเป็นการดูกันหลายหลายหลายหน่วยงานเลยทีเดียวทั้งสคบนะคะส่วนหนึ่งว่ามันเข้าข่ายการเป็นขายตรงหรือเปล่าหรือมันเป็นการตลาดแบบตรงหรือว่ามันจะเข้าข่ายการเป็นแชร์ลูกโซ่ไหมก็ต้องมาดูภายใต้พระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนฉบับนี้ซึ่งสคบเนี่ยอาจจะต้องประสานกับทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในการที่จะต้องไปดูในรายละเอียดนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มีเข้าข่ายที่จะเป็นแชร์ลูกโซ่หรือไม่ทีนี้ทางผู้บริหารของบริษัทเนี่ยก็ให้ข่าวแล้วก็ให้สัมภาษณ์เนี่ยพยายามจะยืนยันว่าของเขาเนี่ยเป็นรูปแบบของการขายสินค้ามีสินค้าในการที่จะ ให้กับ ต้องเรียกว่าตัวแทนจำหน่ายเนาะที่มีรูปแบบของตัวแทนจำหน่ายหลายหลายหลายโมเดลทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นใน distributor supervisor dealer หรือว่า mini dealer เนี่ยแล้วก็มีการให้คนเหล่านี้เนี่ยเหมือนกับเปิดบิลนะคะเปิดบิลอาจจะมีมูลค่าในการเปิดบิลตั้งแต่ 2,500 ไปจนถึง 250,000 อย่างเงี้ยนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตามแต่ว่าแต่ละ ตัวแทนเนี่ยจะอยู่ในจะเป็น dealer หรือเป็น supervisor หรือเป็น distributor เนี่ยก็จะได้สินค้าไปอยู่ในมือแล้วก็เอาสินค้าตรงนั้นหรืออาจจะไม่มีสินค้าในมือนะคะแต่ว่าเป็นลักษณะของการที่ไปเสนอขายแล้วก็มาให้บริษัทเนี่ยจัดส่งสินค้าให้เพราะฉะนั้นรูปแบบธุรกิจเนี่ยทาง ผู้บริหารของบริษัทเนี่ยพยายามจะบอกว่า ของเขาเนี่ยเป็นรูปแบบการขายสินค้าเพราะฉะนั้นน่าจะไม่เข้าข่ายพระราชกำหนดแต่เราเองบอกไม่ได้ตรงนี้ต้องไปดูรายละเอียดเพราะว่ามันมีข้อมูลที่เราอาจจะต้องไปดูในเชิงลึกนะคะอันนี้ขออนุญาตแชร์นิดนึงไม่ได้แชร์สไลด์แต่ว่าแชร์ไอเดียให้ฟังว่าเวลาเรามองธุรกิจอะค่ะว่าธุรกิจเนี้ยเขามีรายได้จากการขายสินค้าหรือไม่นะคะอันนี้ในแง่ของการตรวจสอบในแง่ของการติดตามเนี่ยเราคงจะต้องไป ดูอันนี้อันหนึ่งที่ต้องดูแน่ๆเลยคือการรายงานข้อมูลทางการเงินของเขานะคะกับกระทรวงนะคะซึ่งจริงๆเขาไม่ใช่บริษัทมหาชนนะอาจจะมีข้อจำกัดในการเข้าถึงเหมือนกันอย่างคนที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายต่างๆเนี่ยนะคะถ้าอยากจะไปประเมินฐานะทางการเงินของบริษัทจะเข้าถึงงบการเงินเขาเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถนะอันนี้ต้องบอกตรงๆเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งที่นามองว่าเป็นข้อที่เราอาจจะต้องช่วยกันพิจารณาว่าจะปรับปรุงยังไงนะคะเพราะเรานึกอยู่ว่าถ้าเราจะทำธุรกิจกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราน่าจะต้องไปดูฐานะทางการเงินเขาเหมือนกันว่าเขาเป็นบริษัทที่จดทะเบียนมาตั้งแต่เมื่อไหร่มีความเข้มแข็งทางการเงินอย่างไรแหล่งรายได้เขาเป็นยังไง เท่าที่ณดาเข้าใจเนี่ยถ้าเขาเป็นการขายสินค้านะคะเราอาจจะต้องไปดูงบการเงินเขาลึกๆอีกทีหนึ่งว่าถ้าเขาเป็นการขายสินค้าเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยเขาจะต้องมีมูลค่าสินค้าคงเหลือที่สต็อกสินค้าเอาไว้เพื่อการจำหน่ายแต่ว่าเท่าที่ณดาติดตามข่าวแล้วก็มีหลายสื่อบางอันบางผู้เชี่ยวชาญบางท่านออกมาพูดเนี่ย เท่าที่เข้าใจนะคะเพราะว่าข้อมูลทางการเงินตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าณดาไม่ได้เป็นสมาชิกของ กรมทะเบียนการค้าที่จะเข้าไปดึงข้อมูลออกมาได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข้อจำกัดอันนึงเพราะว่าคนที่จะไปดึงข้อมูลพวกนี้ออกมาได้เนี่ยต้องเป็นสมาชิกนะในการไปดึงข้อมูลออกมาซึ่งจริงแล้วข้อมูลเหล่านี้น่าจะเผยแพร่ให้เป็นข้อมูลสาธารณะได้แล้วนะคะในปัจจุบันนี้นะคะตรงนี้เราก็เท่าที่ตามข่าวดูเนี่ยก็พบว่า มันมีข้ออันนึงที่น่าสังเกตเนาะก็คือรายได้เขาจำนวนมากที่เขารายงานออกมาเป็นข้อมูลรายได้อะรายได้เขาว่าสูงมากเลยแต่สต็อกสินค้าเขาว่าอาจจะมีไม่มาก มันทำให้เวลาเขาขายสินค้าเนี่ยเป็นการตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเขาขายสินค้าจริงๆเนี่ยต้นทุนสินค้าขายเขาคืออะไรแล้วเขาสามารถที่จะหมุนสินค้าคงเหลือนะที่เราเรียกกันว่าอัตราการหมุนของสินค้าคงเหลือเนี่ยในจำนวนรอบมากน้อยแค่ไหนซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอันนึงที่ในเชิงการตรวจสอบเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่าจะต้องลงไปดูลึกๆเลยว่า รายได้ของเขาเนี่ยหลักๆแล้วรายได้เป็นยังไงเพราะที่นาดาเข้าใจเนี่ยพอ แม่ขายเปิดบิลนะเราอย่าเรียกแม่ขายนะพอลูก ลูกค้าเปิดบิลปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรับรู้รายได้มาเลยนะคะว่าเปิดบิล 2,500 เปิดบิล 25,000 หรือเปิดบิล 250,000 ถ้าเปิดบิลมาแล้วปุ๊บรับรู้รายได้เลยรายได้มันจะสูงทีนี้คำถามก็คือว่าถ้ารายได้สูงเนี่ยถ้าเขาขายสินค้าได้จริงเนาะสินค้าคงเหลือเนี่ยมันต้องหมุนนะคะให้เห็นภาพได้ว่าแล้วเขามีการสต็อกสินค้าแล้วขายสินค้าไปได้กี่ครั้งแล้วทำให้เกิดรายได้เนี่ยสอดคล้องกับสต็อกสินค้าของเขาหรือไม่ ถ้ารายได้ของเขาสูงเกินกว่าสต็อกสินค้าที่มันมีเนี่ยมันก็จะเป็นข้อสังเกตได้ชัดเจนเลยค่ะว่าเอ๊ะแล้วรายได้ของเขาหลักๆคืออะไรถ้าอย่างนั้นเนี่ยหมายความว่าการที่เขาไปทำโฆษณาในการที่จะไปดึงคนเข้ามาร่วมทีมนะคะลงไปเรื่อยๆแล้วก็เปิดบิลเปิดบิลเปิดบิลแต่ว่ายังขายสินค้าไม่ได้นั่นหมายความว่าสินค้ามันก็จะไม่ได้รับการหมุนในการที่จะไปขายออกไปใช่ไหมคะมันก็เลยเป็นอะไรที่น่าจะต้องไปตรวจสอบในเชิงลึกทีเดียวนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เขาไปบอกว่าเขาจดทะเบียน เป็นลักษณะของการขายตรงเนี่ยเขาขายสินค้าได้จริงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอีกอันนึงที่อาจจะต้องไปดูในเชิงลึกเลยล่ะค่ะว่าซึ่งเท่าที่ณดาติดตามข่าวตอนนี้ณดาว่าตรงนี้มีข้อสังเกตที่สำคัญมากๆเพราะว่าพอคนเปิดบิลปุ๊บเขารับรู้รายได้เลยนะรายได้เขาสูงมากเลยพอรายได้สูงปุ๊บการขายสินค้าเนี่ยมันสอดคล้องกับรายได้ที่เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าลูกนั่นหมายความว่าคนที่เปิดบิลกับเขาไปอ่ะขายของได้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ อีกอันหนึ่งก็คือขออนุญาตไปดูที่มาตรา 19 ค่ะมาตรา 19 ที่เมื่อกี้เอาขึ้นมาในจอนะคะอันนี้เป็นมาตราของพระราชบัญญัติขายตรงนะคะมาตรา 19 อันนี้เป็นมาตราที่บอกว่า ถ้าคุณอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับนี้เนาะแล้วคุณประกอบธุรกิจขายตรงและตลาดแบบตรงนะ ห้ามมิให้ผู้ประกอบการขายตรงหรือผู้ประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงเนี่ยนะคะ มีลักษณะในการที่ชักชวนให้บุคคลเข้าร่วมเป็นเครือข่าย ในลักษณะที่จะต้องมีการตกลงผลประโยชน์ตอบแทนจากการที่ ผู้เข้าร่วมเครือข่ายดังกล่าวอันนี้มันมี keyword ตรงนี้อยู่ที่สำคัญมากๆว่าถ้าคุณอะไรเรายังไม่ต้องไปเคาะนะว่าเขาจดทะเบียนเป็นขายตรงหรือจดทะเบียนเป็นธุรกิจแบบตลาดแบบตรงนะซึ่งอันนี้มีข้อสังเกตแล้วแหละว่าเขาจดทะเบียนแบบไหนสคบน่าจะให้คำตอบได้โดยชัดแหละว่าจริงๆเท่าที่ณดาตามเนี่ยเหมือนเขาไม่ได้จดทะเบียนขายตรงแหละแต่การที่ไปชักชวนให้บุคคลเข้าร่วมเป็นเครือข่ายอันนี้เป็นความสุ่มเสี่ยงเหมือนกันที่อาจจะถ้าเขามีโมเดลธุรกิจที่เป็นลักษณะไปเชิญชวนให้ มีคนเข้ามาเปิดบิลนะคะซื้อสินค้าไปจะเป็น 2,500 25,000 หรือ 250,000 ก็แล้วแต่เนี่ยเปิดบิลแล้วเนี่ยก็เหมือนกับถ้าสมมุติว่าไปบอกว่าอ่ะถ้าขายสินค้าแล้วเนี่ยอาจจะขายได้ในผลตอบแทนจะเพิ่มสูงจะเพิ่มเป็นอย่างนี้แล้วถ้าเกิดไปดึงให้คนมาร่วมเครือข่ายเพิ่มขึ้นดึงเครือข่ายเพิ่มขึ้นโดยเอาผลตอบแทนไปเป็นแรงจูงใจเนี่ยอันนี้มันก็จะมีความสุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายตามมาตรา 19 ในพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้พอไปดูโมเดลธุรกิจแล้วเท่าที่ฟังจาก จากเหยื่อ <laughs> ขออนุญาตจะไม่ได้เรียกเหยื่อผู้ฟังจากผู้ที่เข้าไปอยู่ในร่วมในเครือข่ายเนาะแล้วก็ทางผู้บริหารเองเนี่ยก็มีลักษณะของการที่มีการจัดสัมมนา มีการจ่ายเงินค่าสัมมนาเนาะในการที่จะเชิญชวนให้สมาชิกเนี่ยมาเข้าร่วมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ดูแล้วก็อาจจะมีการจูงใจในการที่จะให้ บอกว่าถ้านำสินค้าตัวนี้ไปขายแล้วเนี่ยน่าจะได้รายได้เพิ่มขึ้นในประมาณเท่าไหร่มันก็เลยมีความสุ่มเสี่ยงเหมือนกันว่ามันจะไปเข้าเงื่อนไข ในลักษณะของการ ดำเนินการตามลักษณะคำนิยามที่อยู่ในพระราชกำหนดการกู้ยืมที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนคือถึงแม้ว่าจะเป็นการขายสินค้าก็ตามเพราะว่าเราพูดตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าพระราชกำหนดฉบับนั้นน่ะมันไม่ได้ตีกรอบแค่เฉพาะการกู้ยืมระหว่างลูกหนี้เจ้าหนี้นะไม่ใช่เป็นการเอาไปร่วมลงทุนอย่างเดียวนะแต่มันเป็นลักษณะอื่นใดก็ตามที่เป็นลักษณะเหมือนกับการ ให้คนที่เข้ามา ให้เงินมาเพื่อร่วมลงทุนหรือว่าเพื่อผลตอบแทนเพื่อผลต่างผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะคะอันนี้มันก็เป็นข้อหนึ่งที่เห็นชัดเลยว่ามันมีข้อสังเกตที่สำคัญมากๆกับโมเดลธุรกิจแบบนี้ค่ะทั้ง3ประเด็นที่เมื่อกี้คุณกีตาร์ถามไว้ค่ะว่ามันขายตรงตลาดแบบตรงหรือว่ามันเข้าข่ายจะเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่ากฎหมายทั้ง2ฉบับนี้น่าจะเป็น2ตัวที่อาจจะตอบคำถามตรงนั้นได้ดีที่สุดค่ะ